ไม่ทำให้ เอ่อ ให้เกียรติแต่ละช่อง ไม่พาดพิงถึงใครนะคะ อืม คาถาอุ๋งอิ๋งผมก็ลองมาแล้ว เกิดขึ้นกับผมมาแล้ว ผมไม่อยากมาเม้ม เดี๋ยวหาว่าผมงมงาย โอ้ พี่ เอ่อ พี่ธนเดช เออ พี่รันนี่เชื่อนะ เรา เราไม่ได้งมงาย อุ๋งอิ๋ง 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 อุ๋งเพียงเนี่ย จริงๆ มันอยู่ที่ว่าเราตั้งจิต จิตเรา จิตเราอ่ะ เราตั้งจิต จิตบริสุทธิ์หรือเปล่า คือเราเชื่อมั่นหรือเปล่า อยู่ที่เราเชื่อมั่น ถ้าเราไม่เชื่อมั่น เราทำอะไร เราพูดอะไรมันก็ไม่สำเร็จ แต่ถ้าเราเชื่อมั่น จะทำอะไรก็สำเร็จนะคะ อืม ใช่ น้องเอส ทุกโอ อดได้เลขเลย งวดที่แล้ว แต่มันก็มีบอกแล้วเลขมันจะออกอยู่ส่วนตัวของลูกสาวเรา ก็มัน เอ่อ เก้าวันไง เก้าวัน ใช่ไหมล่ะ หนึ่ง ติดหนึ่งมาแรงอ่ะ ก็หนึ่งเก้าไง เห็นไหมล่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจจ้ะ พี่เพ็ญศรีขอบคุณมากค่ะ พี่เพ็ญศรี ขอบคุณนะคะ อู้ ศูนย์ศูนย์เจ็ด เอ็ก ศูนย์ศูนย์เจ็ด เอ็ก โอเคนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ เนี่ย ฮักเดอร์อีสานบ้านเฮา ขอบคุณค่ะ ฮักเดอร์อีสานบ้านเฮา ฮักกันแพงกัน อืม ไปติดตามแต่ละช่องแต่ละช่องนะ ตามที่น้องมั่งมิงวางลิงก์ให้นะคะ เป็น เอฟ ซี สายยืนหนึ่ง เอฟ ซี ของลูกสาวเรานี่แหละ อืม แล้วก็น้องมั่งมีด้วย ฝากน้องมั่งมี ฝากพี่เกียงศักดิ์ ฝากทุกคนที่กำลังทำทำช่องขึ้นมาคุยกับลูกสาวเรานะคะ เลิฟๆรักๆทุกคนเลย พี่ณภัทรขอบคุณมากนะคะ แล้วก็ยืนหนึ่งลูกสาวเราเหมือนเดิม รักเหมือนเดิม รักเหมือนเดิม แล้วก็ให้กำลังใจลูกสาวเราเหมือนเดิม ขอบคุณอ่ะสปอนเซอร์นะคะ โสม โอ ที โอ ที โอ ที ดื่มแล้วมีพลังนะคะ โสม โอ ที อ่า ปลูกข้าวโพด ปลูกหญ้า ปลูกดอกกุหลาบ ปลูกอะไรก็แล้วแต่ มังคุดลำไย ปุ๋ยรุ่งอรุณนะคะ อ้าว แล้วก็หน้าใส สบู่อิงออนนะคะ หน้าใส สบู่อิงออน แล้วก็หน้าขาว จักแร้ขาวใส ก็ไปที่กำนันคลินิก กำนันคลินิกนะคะ อืม ลูกสาวเราเป็นสปอนเซอร์กับพ่อโจ อืม เอ่อ ไม่ใช่สปอนเซอร์ เอ่อ เขาเป็นสปอนเซอร์ให้กับสาวน้อยเพชรบ้านแพง แล้วก็เป็นพรีเซนเตอร์นะคะ เป็นพรีเซนเตอร์ อืม ขอบคุณทุกกำลังใจจ้ะ เอ่อ ยายรันเป็นคนร่องกวางแม่นกอ พี่สุภาพแม่นเจ้าเป็นคนร่องกวาง อืม ร่องกวาง อืม อำเภอร่องกวางจังหวัดแพร่เจ้า เป็นคนร่องกวางเจ้า เป็นคนบ้านมอ อ่ะ เป็นคนบ้านมอ แล้วก็บ้านมอ แล้วก็เป็น แล้วก็มาอยู่ร่องกวาง แล้วก็ย้ายไปอยู่บ้านไผ่โตน เออ โอเคนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นคนในวงนั่นแหละ เป็นตัวแทนเอาไป ของคอให้กับอุ๋งอิ๋งที่หน้าเวทีไม่ใช่เจ้าของมาลัยตัวจริงหรอก ถูกต้องค่ะบ่าว เอ็มนะครับ ถูกต้อง อ่ะ บ่าว เอ็ม จี อุ๋งอิ๋งนะถูก เขาจะโอนไปให้แม่หน่อย แล้วก็หรือไม่ก็ฝากฝากคนในวง ไม่ว่าจะเป็นน้องกันชัยพ่อยุทธ หรือว่าน้องอ่ะ หรือว่าอ่ะซ่องเสี่ยวนนท์ อ่ะก็จะฝากไป แล้วเขาก็จะไลฟ์สดให้ดูนะ แล้วก็ถ้าสายตรงก็ส่งบัญชีแม่หน่อย แต่พี่รันอยากได้เบอร์แม่หน่อยไง บอกว่าพี่รันนะจ๊ะเนี่ยบางทีเพราะพี่รันเวลาส่งไปเนี่ย เราก็จะส่งไปแล้วก็บอกแม่หน่อยว่า ชื่อนี้นามสกุลนี้เป็นของพี่รันนะจ๊ะ เพราะมันไม่ใช่ชื่อ มันไม่ได้เขียนชื่อพี่รันไง อืม แล้วแม่หน่อยพี่แม่หน่อยก็จะไม่ไม่รู้ว่าเป็นของพี่รัน อืม รักลิงน้อยปลื้มใจมากเมื่อคืน แต่ถ้าบ้านฮักอุ๋งอิง หรือบ้านอ่าบ้านลิงน้อยอุ๋งอิง หรือว่าบ้าน อ่า บ้านหัวใจอุ๋งอิง หรือว่าบ้าน อ่า อะไรก็แล้วแต่นั่นน่ะ เขามีเบอร์แม่หน่อยไง เวลาเขาส่งไปเนี่ย เขาก็จะรู้ว่า เออเนี่ย เขาจะเขียนขึ้นเวลาบ้านฮัก ใช่ไหมบ้านฮักคนนั้นคนนี้ขึ้นมา อืม แต่เวลาพี่รันส่งไปเนี่ย เออมัน มันไม่ไม่มีไม่มีเบอร์โทรบอกไง ว่านี่เป็นเป็นช่องพี่รันนะจ๊ะ เอฟ ซี สายยืนหนึ่ง รวมพลัง เอฟ ซี สายยืนหนึ่ง มันไม่ไม่ได้บอกไปแบบนี้ไง อืม น้องเป็นคนมีบุญวาสนาจิตน้องแผ่เมตตาให้ทุกคนอยู่แล้ว ถ้าคิดดีทำดีกับน้องคิดอย่างนั้น เพราะน้องเคยสร้างปรากฏการณ์มาเยอะ สิ่งที่มองไม่เห็นลูกสาวเราลูกสาวเราทำได้ดีมากเลย สิ่งอะไรที่มองไม่เห็นลูกสาวเราทำได้ดีมาก แล้วก็เราก็เชื่อการที่เข้ามาอยู่ในวงสาวน้อยบอสโจยังเชื่อเลยว่า มันเกี่ยวกับการกับสิ่งที่เรามองไม่เห็นนี่แหละ บุญสัมผัสร่วมสัมผัสกายสัมผัสจิตสัมผัสนะพี่รันว่า อืม